สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นอยู่ในรายการหยิบยืมรี
หยิบยืม react
안녕하세요
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
วันนี้เรามาถ่าย ATLAS นะคะ ก็คือว่าเราไปถ่าย behind the scene ในการถ่ายแบบ photoshoot ในการเอ่ออัลบั้มล่าสุดนี่เอง
อ่า
ว่าเบื้องหลังเขาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
อืม
ไปดูกันเลยค่ะ
นะอุ้ย
ก็วันนี้นะคะก็จะเป็นการถ่าย photobook
ไม่ต้องตกใจค่ะ
ของอัลบั้มเรานะครับ
วันนี้เราจะถ่ายเออเป็น box set อัลบั้มเนอะหลักๆอ่ะมันคือเหมือนถ่ายภาพแฟชั่นทั้งหมดนี่แหละจะมีแฟชั่นทั้งหมดสามเซตเซตเริ่มต้นวันนี้จะเป็นเซตนี้
ได้ยินไหม
ซึ่งเป็นเซตที่แบบสนุกสนานอารมณ์แบบเหมือนโรเลนี่แหละที่เราแบบสามารถเล่นกับเอ่อพวกพวก prop เดี๋ยวเราจะมี prop ที่เป็นแบบลูกบอลลูกบอลอันนี้ให้ให้แบบเราลอง interact ดูลองเล่นสนุกดูคอนเซ็ปต์โดยรวมมันคือการพูดถึงการเปิดแผนที่ไปสู่แบบ New Territory แหละที่แบบเออเนี้ยมันคือเรื่อง First Journey เนอะ
แต่ว่าทีแรกมันก็เกี่ยวกับแผนที่ปะ
ซึ่งเราเป็นแบบเหมือนแบบเป็นหน่วยสำรวจคล้ายๆเหมือนตอนเมเดย์แหละแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องการสำรวจในเรื่องของการทำงานและการดนตรีที่แบบเราไปทดลองทำเพลงให้มันดูหลากหลายดูแล้วดูสนุกมากขึ้นอะไรประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเริ่มจากเซตอันนี้ก่อน
เออใช่ปะ ชื่อหรอ
ที่เป็นเซตที่ดูสนุกสนานหน่อย
ไปดูเลยฮะ
นี
อืม่
ปวดคอ
ปวดเอว
ฝรั่งเออ
คือเท่อะ
จริง พี่จุ้ยอยู่ยิ่งหล่อขึ้น
เนาะอุ้ยเท่มาก
ก็ถ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นคนแรกเลยดูรูป
พี่ใหญ่อะเนาะ
ขนาด ตอนนี้ภูมิกำลังบีบอยู่
มองไม่เห็นเลยอะ
ดูครับ
แสงสูง
คนที่สองแล้วครับคนนี้
เดี๋ยวขอเข้ามาก่อนนะครับพอดีว่า
เห็นรูปเห็นรูปผมหรือยัง
เห็นแล้วฮะ
เอาไปไปลองลองดูภาพดูก่อนไหม
เออ เออลองลองดูก่อนดีกว่าไม่ถ้าทำดีได้ไม่เท่าไม่ต้องเข้าไปนะ
อ๋อโอเค
เออ
ว่าเข้าได้เลยแต่ภาพแรกเลยนะ
บัฟเหรอ
อุ้ยชุดดีนะ
โอ้ ชุดนี้ดี
ว้ายกางเกงเสือเปล่า
เขาหน้าใสมาก
กำลังดู
ว้าว
ภูมิเป็น reference อยู่แต่ว่าคิดว่าคงไป way นั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาดูแบบอุ้ยเล่นเยอะเล่นเยอะอะไรเงี้ยผมเป็นแบบผมเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรไงแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาโรแหล่เนาะ น่ารักอะมึง
ก็
ถ่ายใกล้มากแล้วก็แบบ
อาจจะต้องทำได้บ้างแหละจะได้แบบดูมีอะไรเผื่อให้แบบ
ยิ้มแล้วแบบพูดถึงเขินๆอะ
แฟนคลับได้เห็น
ดูแรปเปอร์เลย
มุมหนึ่งของผมใน photobook ครั้งนี้เนาะก็
สร้อยทอง
เซ็ตใหญ่มาก
ไปซื้อกันเยอะๆ
น่ารักเวลาน่ารัก
น่ารักเวลา
เจนนะฮะคือคอนเซ็ปต์วันนี้นะครับผมก็จริงๆมันจะสนุกขึ้นมาหน่อยขึ้นมามากกว่าเออเมเดย์ครั้งแรกซึ่งก็จะมีทั้งหมดสามเซตด้วยกันนะฮะก็จะมีเออคล้ายๆเมเดย์นะฮะก็จะมีความ element ต่างๆซึ่งเราเคยคุยกันไปแล้วนะฮะครั้งที่แล้วก็
พี่ใหญ่
ก็ที่สองนะครับผมก็จะเป็นเออใส่สูทเท่ๆหน่อยมีความ cool ๆหน่อยครับผมแล้วก็เราจะถ่ายเซตแรกเป็นเซตนี้นะครับเซตที่มีความสนุก friendly ขึ้นมาหน่อยใช่ใช่สนุกให้เต็มที่เลยครับสนุกเต็มที่เลยครั้งนี้ก็
คุยไม่ใช่แบบ
ที่เลย
มันคุยทางการกันมากเลย
ครับผม
บิวหรือเปล่า
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเบอร์ใหญ่แหละครับ เราก็เลยอ่าต้องทำอะไรให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้แบบไหนเราต้องทำให้เลยปึ๊บปึ๊บนอนนอนโฟมอาจจะแบบเอ๊ะนอนโฟมมันไม่ได้นอนพื้นได้ไหมก็นอนได้ครับ
ก็ดาราเนาะ
เขาเรียกว่าความมืออาชีพใช่เพราะว่าจูเนียร์บอกแล้วว่าถ้าทำดีไม่เท่าจูเนียร์ไม่ต้องเข้าไปนะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยได้
มีการกดดัน
เรื่องกดดันเกิดขึ้นเราก็เลยแบบไม่ได้ครับเป็น ATLAS เราต้องแบบเสียศักดิ์ศรีไม่ได้
แต่ว่าทำมั่นใจเรียบร้อย
มั่นใจครับสนุกครับสนุกเพราะว่าบรรยากาศทุกคนคือชิลมากอะไรเงี้ยแบบทุกคนแบบมีอารมณ์ร่วมกันเฮ้ยน่ารักเฮ้ยดีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบทุกอย่างน่าจะผ่านได้ด้วยดีครับวันนี้เดี๋ยวมาดูพี่เจกันดีกว่า คนนั้นนี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช่สายหวาน แต่วันนี้เขาต้องมาสายหวานนิดนึงก็รอดูกันว่าจะเป็นไงกัน
อ่า
เข้าใจว่าพี่เจษแบบหน้านิ่งปะ โอ้ยทุกคนค่ะ
โอ้
หวานเวอร์หรือเปล่า
ทำไมต้องมีหรือเปล่าด้วย
รู้สึกว่ามันไม่ออกหวานมันรู้สึกเท่อะ
ดีครับ
เอาหวานให้หน่อยสิ
หล่อ
เออ
ดีดีครับแบบว่าด้วยผมด้วยแสงด้วยมุมที่ถ่ายแล้วก็ prop ต่างๆแบบจริงๆปกติผมเป็นคนถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งผมเป็นคนแบบว่า pose ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแต่พอแบบมี prop มีอะไรต่างๆมาช่วยแล้วก็พี่เขาก็ brief brief ได้ค่อนข้างดีอย่างเงี้ยเลยทำให้
เสื้อเหลืองกางเกงแดง
เอ้ยค่อนข้างแบบถ่ายรูปครั้งนี้ได้แบบค่อนข้างถึงตามที่ต้องการอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ทำได้
ไม่ก็ได้โฟกัสสีเสื้อกับสี
นี่
เซตแรกเป็นเซตน่ารัก
หล่อ มาก
สดใสเล่นสนุกเฮฮาแบบสไตล์ ATLAS ก่อน ชุดก็จะมีความแบบสีสดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่เจเพิ่งถ่าย
มีคนคนหนึ่งนะ
ตอนนี้เป็นทางของเราคนที่เท่าไหร่อ่ะสามอ่ะ
คนตายเลยนะ
ตั้งใจดู
สี่แล้ว ก็พร้อมมากวันนี้เปลี่ยนลุคด้วยผมชอบทรงผมแบบนี้มากรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองดีเพราะเวลาเราตื่นนอนก็จะประมาณนี้แหละยอมยอมยอมแต่เนี้ยชอบเป็นพิเศษเลยชอบลุคนี้มาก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 อยากใส่ทุกงานเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวรอดูว่าโพสต์นี้จะเป็นยังไง
นี่
เออ
เออเอาสิ
มันเริ่ม
หล่อจังเล
อ่ะ
คอนเซ็ปต์อันปากา แล้วก็มีลูกขึ้นตรงนี้ อันนี้จะเป็นเออร์วินอยู่นะฮะ จริงๆ ATLAS ไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายถ่าย street นะมีแต่แต่งตัวเองแบบเป็นแนว street มีก็ได้ถ่าย street เต็มที่ผมก็เลยขอทำผมหยิกก็เลยอัลปาก้า ได้แล้วครับขอบคุณมากครับพี่
หล่อเนอะ
ดีครับพึงพอใจมากๆคือเราก็ทำไปเรื่อยๆอยากทำอะไรทำแล้วแล้วเดี๋ยวถ้าอันไหนที่แบบว่าเป็นมุมเงี้ยพี่เขาก็จะแบบซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยให้เราแล้วผมว่าดีที่มีเพลงบิวมันเลยเราสนุกแล้วก็ enjoy ไปด้วยแล้วก็อีกอย่างคือตื่นละเลยแบบ มีแรงมีแรง รอดูพี่ไนท์ต่อเลยครับว่าเป็นไง
นี่
เกงโคตรแฟชั่นเลยคนละสี
ตะคริวกิน กินหลัง
City girl
ว้าว
ตุยแล้วไหมอ่ะ ถ้าแฟชั่นเวอร์
ดูเขาถ่ายแบบ
ตอนนี้ใครกำลังถ่ายอยู่ครับ
คุณสมคิดนะครับไม่ใช่คนสมคิดถ่ายไปเกือบชั่วโมงแล้ว ไม่ได้สักที
ทำไมอ่ะ
เขาโพสไม่เก่งไง
ผมพี่เดินเข้าไปปุ๊บถ่ายแชะเดียวพี่พี่บอกอยู่แล้วเอออยู่แล้วอยู่อยู่บ้านเลยอยู่บ้านไปเลย
ผมเหมือนกันผมอยู่บ้านแล้วผมกำลังจะเดินเข้าเซตเขาบอกเสร็จแล้วผมว่าเอ้าทำไมพี่เขาบอกว่าเฮ้ยน้องไม่ต้องถ่ายหรอกถ่ายไปเฟิร์ลูก
โอเค
ความหล่อความหล่อ
เลยเหรอ
ไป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  ที่เป็นไฟตัวเองแหละครับแต่เขาเอามาเพิ่มมาให้ชัดขึ้น
เราต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับผม
เหลืองอะไรขนาดนั้น
สีเหลืองอย่างนี้
น้องน้องคนนี้เป็นไงครับใช้ได้ไหม
โอ้โห professional จริงจริงจริงหมดเลย
ไม่
เออเออร้องเพลงไม่ไม่ใช่ เขาบอกว่าหล่อเกินพี่ว่ามันเท่ไปพี่ว่ามันหล่อไปเขาบอกว่าอยากให้น้องลดระดับความหล่อของตัวนิดนึง
สบายใจเลย
เออนี่หวาน
คนทางบ้านยิ้มตามนะเนี่ย
คนทางบ้านยิ้มตาม
ไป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 
อยากเป็นลูกบอลจังเลย
เปิดแล้วเนี่ย
คือผู้แทนไปหมด
เออ ฉันว่าคนได้การ์ดน้องแคทนี่มันต้องแบบที่สุดแล้ว
อย่า หนุกครับ นี่ไม่รู้อะไรเนี่ย สนุก
ไม่ว่าแบบเป็นอะไร
คนทำมาดีเหมือนกันนะม้วน แต่น้องมิวคนเดียวนะ ทำได้แหละ โอ้โห เร็ว เอาเดี๋ยวเราทำเสร็จหรือยัง ชื่อ
ผมรู้สึก ปกติรู้สึกธรรมชาตินะรู้สึกพี่เขาแบบทุกคนไม่กดดันนะมันเลยรู้สึกสนุกเลยรู้สึกไม่เครียดเวลาทำงานและ happy ครับผมด้วยแบบเมื่อกี้ก่อนก่อนเข้าเซตก็แบบสนุกเลยพอเข้าไปมันก็ที่ตรงคอนเซ็ปต์พอดีบิวพอดีก็เลยเออ happy ธรรมชาติดีก็เลยออกมาดีครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่น่ารักทุกคนเลยรู้สึก happy รู้สึกธรรมชาติจริงว่าใช่แต่ซื้ออัลบั้มแล้วผมอุตส่าห์ถ่ายตั้งนานนะทุกคนถ้าเกิดไม่ซื้อก็ไม่ได้เห็น แล้วเกิดใครเอาไปลงบนทวิตเตอร์ก็คือ ตีมือไปพักกันละครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากรู้ว่ารูปจะออกมายังไงแบบเราจะ หามุมหน้าได้ดีหรือเปล่า เฮ้ยเกินไปเกินปุยมุย อาจุย
น่าอุ้ยหล่อมาก
อาจุ้ย
เนี่ย
เออ เว้ย
เออเอาให้เห็นสันกราม
เหลืองเหลืองใจ
เหลืองแดงนะ
Energy
ดูสนุกมาก
อืมอุ้ย
ชอบเกงที่ภูมิใจ
อืม
ซูมเนาะใครหน้าหลุดเลย
อ้าวร้านโก
พี่เจ
เยี่ยมมาพูดที่บอกบอก
วันนี้เราเปลี่ยน character ให้คนเห็นหลากหลายเพราะว่าเราเป็นแผนที่ไง เป็นแผนที่เราต้องเดินทางไปหลายที่วันนี้เราก็เดินทางมาที่สดใส กับ
เดินทางมาไกลแล้วอ่ะ
กับโบ๊ะบะพังแต่ว่าเราจะไปเป็นลุคที่สองนะครับ จริงๆพวกเรามีทั้งหมดสามลุคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นลุคสองแล้วเดี๋ยวว่าถ่ายคนแรกครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันเป็นไงบ้าง
โอ้
เลิศ
ลูกนี้ดีมาก
มันสับมัน
ได้คุยแก้เหงาแล้วได้คุยแก้เหงา
อุ้ย ตาย อุ้ย
เจอตัว
อุ้ย
อันนี้คือรูปที่อยู่ในอัลบั้มเพลง
อุ้ยตายแล้ว หน้าของผมยาว
เออ
นี่ ไม่ดีมากเลยอ่ะ เออ
ทำไมมันดีขนาดนี้
เออ สองวัน
สวัสดีครับวันนี้ก็
แคปนะ
เป็นวันที่ วันที่สองนะครับของการถ่าย photobook ของเราซึ่งจริงๆ
ก็ยังพูดได้เหรอ
ต้องถ่ายเร็วกว่านี้แต่ผมติดโควิดเองก็เลยต้องเลื่อนไปเลื่อนมา
นี่คือตัวต้นเรื่อง
ก็คือ photobook ก็คือแต่แต่ละลุคก็คือห่างกันเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์มากเอาจริงอันนี้เป็นลุคแบบลุคที่สำคัญที่สุดลุคหลักของใน photobook เลยลุคที่แบบเป็นคอนเซ็ปต์
ใช่แล้วพูดไปเออพูดไป
รอบที่แล้วเรามีลุคแบบชุดเทาเนาะชุดแบบใน เอ บี ดูแก้เหงาอะไรเงี้ยครับชุดเทาชุดดำที่แบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นลุคแบบเด็กๆสดใสสดใสอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นลุคแบบ mood รวมทุกอย่างของความเป็น ATLAS ตั้งแต่
นั้นเลย
ก็นี่เป็นเซตที่สามใน photobook นะฮะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้าอยู่ ตอนนี้แท็แต่งเสร็จเป็นคนแรกแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าแท็ ถ่ายเป็นไง
ขีดตาด้วยป่ะคมเวอร์
เลิศ เนาะชุดลุคชุดดำอะเนาะ
มีชุดหนังด้วยเหมือนนักฆ่าเลย
ผิดกับลุควันแรก
นักฆ่าขนตางอน
หล่อจังเลยลูกเอ้ย
จริง
ฮัลโหล
อยากเป็นกล้องเลย
เมื่อกี้เพิ่งถ่ายเคาน์เตอร์เดี่ยวเสร็จแล้ว
วันนี้ถ่ายอะไรนะฮะ
เออ
คู่ที่สาม
คิดสดนะ
ทำ photobook ขึ้นมา
เอาแล้วไปก่อยกัน
ใช่วันนี้ก็เป็นลุคแบบ
หล่อมาก
futuristic นิดนึง อารมณ์แบบ Mayday Mayday ที่เราทำตอนแรก
จริงเหรอ
ที่เราเป็นการสำรวจแล้วคราวนี้เรามาเราเปิดมาได้ประมาณ
อ๋อเขามีแบบมาให้
อยากให้ดูค่อนข้างมั่นใจแล้วก็มี ทรี ดี เข้าไปแบ่ง แบ่งกับเอ่อการตกแต่งของเราเอออาจจะมี
ขนาดข้ามยังหล่อแล้ว
ได้นิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราเอาพวก ทรี ดี ไปไปเล่นกับตัวมันจะได้ดูแบบมีลักษณะมี movement ที่มัน
ได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวลองไว้เป็นประมาณนี้ก่อน
เดี๋ยวรอดูครับกำลังคิด movement ในหัวอยู่ว่าทำอะไรดี ก็ตามที่ mood board บอกเลยครับ ก็คืออยากให้มันมีความแบบ movement เยอะๆ เล่นกับแขนกับเสื้อผ้า เพราะเดี๋ยวเขาจะไปทำกราฟิกเพิ่มอะไรเงี้ย ก็เลยประมวลภาพในหัวอยู่ว่าอะไรดี
โอ้ย
โอเค
แต่สูงเท่าไฟแล้วอ่ะ
เหมือนนักสืบเชอร์ล็อกโฮมอ่ะ
เออว่ะ
ถ้ามีไม่
พูดแล้วมืออาชีพมากเปลี่ยนแบบ ช็อต
เก๊กหน้าเก๊กหน้า
เออ
เออก็ปวด
โอ้ยตอนนี้ฝรั่งมาก
เสร็จแล้วพอดีพี่เขาอยากได้แบบความแบบเล่น
เสร็จแล้ว
กับแขนผมก็เลยแบบลองไปเลยแบบคล้ายๆเต้นคิดว่าเต้นอะไรเงี้ยลองทำเขาจะชอบไม่ชอบไม่รู้ถ่ายไปก่อนเลยถ่ายไปเยอะๆเลยแล้วให้พี่เขาเลือกทีเดียว ตื่นเต้นไหมอ่าต้องแบบฝึกเยอะนะเพราะผมว่าทำไว้แบบค่อนข้างแบบ
แต่หลายแต่หลายช็อตเหมือนกันนะเมื่อกี้
ลีลาคือคือคือมันเยอะมันเลือกไม่ถูกมันดีเกินไป
คือกระดุมไม่ทำงานอีกแล้วอ่ะ
ไม่คนโดนนะของจริงอ่ะกล้องแพนกล้องแพน
โอโต้ซังเหรอแปลว่าอะไรวะ
เมื่อคืนนี่คือวิดพื้นยังแบบไม่อยู่เลยนะภูมิกลับมา
คือฟิต
ฟิตฟิต
โดนมันเช้าเมื่อกี้
เขาบอกเป็นยังไงกันเลยครับ
ภูมิซัง
โอ้
พี่
พี่สามารถลุกมากเออ
นี่
เออ
นี่
เอียงคอเลยเออ
นี่เจ็บข้อมือ
มืออาชีพเนาะ
เออ
แล้วแบบขึ้นกล้องกันมากแต่ละคนอ่ะ
แล้วมุมไหนก็หล่อ
สะบัดผ้า
แม้กระทั่งตุ๊กตาโอ้
เมื่อกี้แหละ
โอ้คุณจูนี่กระดุมไม่ได้ทำงานแล้ว
ไหนที่เหมาะกับสีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินเนาะ
ชิวๆแบบไม่โป๊เท่าไหร่
นี่ชุดอยู่บ้านจูนะ
ชุดอยู่บ้าน
นี่คือชุดชุดนี้ผม ชุดนอนที่ตื่นมาหน้าเป็นอย่างนี้เลยผมเป็นอย่างนี้เลยทุกคนเริ่มเกลียดผมแล้ว
เปมากเออ
หล่อจังเลยขอได้ป่ะมิ
ดีว่ะ
ไนท์เวลาถ่ายรูปแบบมือมืออะไรนะแบบว่า
ก็คือในถ่ายรูปของแฟชั่น
ครับเดี๋ยวอันนี้เป็นโอนไปออนแต่ว่าหลักๆคือมันจะค่อนข้างฟรีสไตล์ประมาณนึงคือในนี้เราอยากได้ movement เยอะแล้วก็เป็นโทนที่มีความมั่นใจหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาพวก พี ดี พวกนี้ไป match กับเวลาที่มิวออนขยับตัวเราก็จะมีช่วยเพิ่ม dynamic ในงานอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็เดี๋ยวเป็นล็อกไว้ประมาณนี้ก่อนอาจจะเป็นมุมที่แบบกำลังนั่งกำลังอะไรเงี้ย
ได้ครับ
โอเคครับเราจะเป็นมุมประมาณนี้ก่อนแล้วลอง move ดูว่า
โอ้คิดในใจกูจะรอดไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับผมโอเคครับ
เหมือนพ่อหนุ่มคาวบอย
เออ
เหมือนอะไรเลย
สนุกว่ะ
หล่อมาก
เห็นขานะ
ฟังวีแบบฟัง
ขอไปวิ่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งมีทานนะ
เออพี่ทา
ไปเลย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่บ้านก็มีโซซัสโซเซนิดนึงนี่เนาะ
สไตล์เหรอ
ใช่เป็นสไตล์ครับโซซัสโซเซโลลันโลเลนี่เนาะ
ผู้ชายมาก
ผิดกับบทเมื่อกี้เลยอ่ะ
คุณชายพุทธิพัฒน์
โอ้โห
นี่
ชายจุฑาเทพ
เออ
หล่อมาก
รุ่นลูก
เป็นไงครับผมคือเขาอยากได้พุ่งๆแล้วก็จะแบบ
นี่
อะไรอย่างงี้คือมันเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามันจะเหนือธรรมชาตินิดนึง
หล่อมาก
เรียกว่าจำเมเดย์เราได้ไหมนักเดินทางมาจากสถานที่อะไรเงี้ยอันนี้ก็จะกลับมาคอนเซ็ปต์นั้นละนั้นเขาเรียกว่า inner นั้นก็คือทุกอย่างมันจะแบบอวกาศทุกอย่างมันจะแบบ
ไม่จะลอยได้
อะไรแบบนั้นเราก็เลยต้องแบบอาจจะเป็นท่าที่แบบเราไม่ค่อยเห็นในชีวิตจริงเท่าไหร่
แล้วคือวันนี้แต่งตัวมาธีมเดียวกันเลยนะคือธีมหนีน้ำท่วม
ใช่
ใส่บูท
ใช่
ก็รู้นะแต่
มีตอนนี้
อุ้ย
แต่ว่า
แซ่บมาก
ตีบูทมาใส่ดีกว่า
กูเรียกว่ากางเกง
ที่
บูทยาวมาก
อ้าวกางเกงขาสั้นเหรอ
ใช่แล้วบูทยาวถึง
อ๋อก็นี่ไงชุดชุด เอ็ม วีไงพี่เชฟ ผิวมากชุด เอ็ม วี
เหมือนคาวบอย
หล่อมากโอ้ ไม่มีกระดุมก็เซ็กซี่ได้อะ ตาย
ไม่มีกระดุม
เราก็ไม่มีกระดุมเสื้อชุดแบบมีกระดุมแต่ไม่มีกระดุม ไม่เข้าใจฉันอีกแล้ว
อ่า ขอโทษเรียน
เฮ้ย ว้า
อุ้ยมันเลิศน้อง
จานชาหล่อมาก
หน้าใสมาก
คือเราก็ต้องมามามาดูเอ่อเขาเรียกว่าอะไรภาพรวมเพื่อนๆนะครับว่าเอ๊ะเพื่อนจะอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเอ่อค่อนข้างมีประสบการณ์ด้านนี้นิดนึง
ตุ้มหูเหรออุ้ยตายหู
ก็น่าสนใจ คิดว่าโปกน่าจะสวย
ตุ้ม
ใช่
แต่อย่าเอามือที่ตุ้ม
เนี่ยก็จะ
ฉันจะบอกได้ว่าอะไรเลยฉันจะบอกว่าต่างหูว่า
ตอนนี้นะฮะ
จะตีกันเองแล้วนะ
โปสเตอร์รวมนะครับผม
รวมแบบไม่รวม
คือมันจะทำเหมือนเหมือนตอนเมเดย์คือเราเขาจะแบบไม่
สดรูด
เข้าไปใส่แล้วรวมกันเนี่ยคือถ้าถ่ายรวมทั้งหมดทีเดียวมันจะมีความแบบเฮ้ยคนนี้หน้าได้คนนี้หน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น นวัตกรรมใหม่ครับ
นี่น่ารักอ่ะสองนิ้ว ตรงนี้ก็ชอบหล่อเลย
รู้สึกว่าเขาไม่ปกติ
มึงแต่อันนี้คือลูกคุณชายหมด
เย้
ก็คุณชายจุฑาเทพทั้งเจ็ด
และแล้ววันนี้ภารกิจของเราในการถ่าย photobook ของ Atlas First Album นะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ก็เป็นภารกิจที่แสนยาวนานเพราะเราใช้เวลาถึงสองวันเลยทีเดียว
เพราะอะไรถึงสองวัน
เพราะว่าติดโควิดครับ อ่ะวันนี้จะบอกว่ารูปเป็นไงบ้างครับ สวย สวยมากอยากเห็นมาก
คือว่าเป็นคนเงียบ
บ๊ายบาย
แต่พูดดีก็คือ
แต่อย่าได้พูดอะเนาะ เออ
ต่อว่า
ทำไมมันแบบว่า จบจริงอันนี้ไม่ติงนะ
จบจริงจบไปแล้วกับเบื้องหลัง behind the scene ของอัลบั้มของเขา
โลเลโลเลโลเลโลใจ
เอออาจุยนะ
ดี
มากเลย ดีมากเลย เห็นเบื้องโอ๊ย เห็นเบื้องหลังเขาอะ
ใช่
เราเห็นรูปเห็นอัลบั้มออกมาแล้วมันดีมากไง
เออ
เนาะเราเห็นแบบตัวอัลบั้มอะไรมันดีแล้ว
อืม
ว่ามันมีหลายอย่าง
อืม
พอเห็นเบื้องหลังก็เลยรู้สึกว่ามันมันเลิศ
อืม
พูดสิเฮ้ย
หล่ออ่ะ
ใช่หล่อ
หล่ออ่ะเออ
เขาดูดีรสชด
ใช่
แต่รู้สึกว่าไอ้คลิปอะเขาเขาปรับไอ้นั่นปะ
เพิ่มเสียงหน่อย
ไม่ก็แบบอันก่อนที่เราดูมาคือมันเสียงดังพวก
อ๋อ
เสียง
เอฟเฟกต์ sound effect
เขาก็ปรับแหละอะไรอย่างเงี้ยเออแต่มันดีถือว่าแบบทีมงานเขาด้วยแหละ เราเห็นการที่ว่าเหมือนเขาเอาภาพตัวอย่างมาให้แบบตัว member ดูว่าเออควรจะไปในแบบสไตล์นี้ควรเป็นธีมนี้แล้วก็เออมีรูปตัวอย่างของแต่ละคนเนาะว่า ให้แบบ pose นั่งก่อนยืนก่อนท่าก่อนแบบ
ใช่ ไหนคอนเซ็ปต์แบบไหน
คือบิวดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็มามามาว้าวตอนรูปเออเซตล่าสุดอะที่เขาบอกว่าเป็นถ่ายรวมแต่ว่าถ่ายแยกแต่ละคนออกมารวมกันมันก็เลยแบบเป็นเหมือนแผนที่ของเพลงแรกอะไรเงี้ยที่จะดำเนินมาให้เขาเป็นหนึ่งอัลบั้ม
ก็อาจจะใช้เวลาในการถ่ายเพราะว่าโค
โควิดโควิดเนาะแต่เออเขาก็ยังมาทำงานกันต่ออะไรอย่างงี้เนาะไม่
หล่อเหมือนเดิม
ดีดี
หล่อขึ้นด้วย
ใช่ดีมากมืออาชีพมากทุกคนอ่ะเห็นแล้วคือว้าวมากคือปุ๊บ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 ดีมาก
ปั๊บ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 
ปิ๊บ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 
ค่ะ นั่นแหละดีมากก็แบบฝากอัลบั้มผลงานอันนี้ของ ATLAS ไว้ด้วยคือดีมากๆ ดีแบบดีทุกชิ้นเลยแล้วก็ดีทุกเพลงนะคะ แล้วก็สินค้าก็ดีด้วย
จริงจริงจริง
นะคะ ตัวศิลปินก็ดีด้วย
จริง
นะคะใคร
ใช่ใช่
ใครอยากดูแบบเบื้องหลัง Behind the Scene ตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปดูได้ทาง ATLAS Official นะคะใน YouTube เนาะหรือว่าสามารถติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยของ ATLAS นะคะ
ส่วนใครที่อยากดูพวกเราก็สามารถติดตามในช่องหยิบยืมโปรดักชั่นในทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ใครอยากทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย